เดี๋ยวรู้กันละเอียดยังไงพอชอบ นี่นะครับจากทุ่งแดงครับใกล้เข้าไปแล้วใกล้เข้าไปแล้วเอาละโค้งแรกใครมาก่อนก็มีหวัง 1,000 บาทจากท่านผู้ใหญ่ยอดแล้วก็พี่โต้งด้วยนะครับแล้วก็พี่โต้งด้วยเอาละเกือบแล้วเกือบแล้วใกล้เต็มธงแล้วไปกันแล้วเฮ้ยยังอยู่ที่771เว้ยเฮ้ยนิดเดียวนอกกับไหนนอกกับไหนนอกกับไหนไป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 เฮ้ยเรียบร้อยเอาละ 1,000 บาทโอ้โห
1,000 บาท
นอกกับในครับนอกกับในมันแบ่งให้เพื่อนทั้ง200ก็ได้นะ
สี่รอบสนามครับผู้ชมครับ
โอ้โห100เต็มเต็มนะใส่กันสุดเลยครับปีกกันสุดเลยครับตรงนี้ก็ไปหัดขี่รถไต่ถังกันมาโอ้ย โอ้โหเฉียวกันเร็ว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  ไม่เป็นไรโอ้โหใครนะคนที่ได้โอ้โหช็อตนี้โอ้โหเอ็มพีนี่ก็ได้เงินทองเขาอยู่มันต้องช่วยด้วยโอ้โหไม่รู้ไปเฉียวกันที่ท่าไหนยังไงตรงไหนครับไปครับยังทันรถนี่รถเพิ่งจะผ่านรอบแรกอยู่อีก3รอบเต็มๆครับแต่ยังไงก็หมดไปแล้ว 1,000 บาทโอ้โห ไม่ทันมองครับไม่รู้ไปเสียท่าตรงไหนถ้าเป็นคนโตเนี่ยมองอยู่อย่างนั้นแล้วไม่รู้แค่นี้เด็กไม่มีมารยาครับ
โอ้โห
เจ็บบอกเจ็บไม่เจ็บบอกไม่เจ็บแล้วล้มแรงด้วยไม่เป็นอะไรครับนี่เป็นเครื่องป้องกันที่ดีครับใส่ให้ครบ save ได้ save ได้ โอ้ เด็กๆเดี๋ยวนี้ขี่กันไซเคิลนี่สุดยอดจริงๆใส่กันเต็มๆเลยนะเดี๋ยวเห็นไหม
โอ้โหมากันแล้วชากินทองโชติทำได้ดีเหลือเกินนี่ฮะผู้นำครับพาโนช็อตไปยังขึ้นที่หนึ่งอยู่โอ้โหลูกชายช่างมอสก็ทำได้ดีด้วย
ลงล่างไปกับโอ้โหลูกชายมาจากปากน้องโนด้วยติดปีกันที่ภูเขาเลยครับจักรยานแสงก็มันจะตัวใหญ่เกินไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาสู้ๆเอ็มเคไปเอ็มเคมาไปเอ็มเค แสดงว่าออกกำลังมาอย่างดีทีเดียวสำหรับเอ็มเคนี่
โอ้โหปีอย่างดีเลยนะ
ขอบคุณนักแข่งทุกท่านด้วยนะครับที่เดินทางสู่คลองกระพงแห่งนี้ครับ เพิ่งจะได้2รุ่นนี้เองนะครับความสนุกสนานยังมีอีกมากมายทีเดียวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยทุกท่านครับเพราะงานนี้เกิดกีฬาขึ้นได้แล้วก็สปอนเซอร์หลายๆคนหลายๆที่หลายทางไม่ว่าเป็นทางราชการเอกชนมากมายทีเดียวนะครับ รอบนี้เอาละว่าจะ ยังไงกันนะครับทุกคน20หลังเลยทำไงก็ดีแล้วนะ1กับ2เนี่ยที่มาแล้วครับ1กับ2เนี่ย
จับเบอร์ไม่ได้ รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วเอาแล้ว ทั้งสองคันก็ไม่ห่างกันแล้วด้วยโอ้โหหมอบไปข้ามไปแล้วดูมันหมอบดูมันหมอบมาถึงทางตรงมันหมอบเลยทีเดียวเอาละเว้ยเอาละเว้ยจะเข้าเส้นชัยหรือยังแล
เอาเข้าแล้ว
771ชาตรีทองโชติเข้าเส้นชัย เอาไปเรียบร้อยเข้าสามที่สองเนี่ย ไปกันแล้วครับ3คันที่4ครับ88น้องโลที่5141เอามาหน้าเวที หน้าเวที ที่6ใครอ่ะ